โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบูวัตเทอร์นะวันนี้เรามาอยู่ใน The Mimic นะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาอธิบายอีเวนต์ในแต่ละอีเวนต์นะคะก็คือเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนคือวิธีการที่เรานั้นจะเล่นในด่านนี้นะ เราต้องเข้าไปในโหมดอ่า โหมด ไม่รู้ละฮะ แต่ว่ามันจะเป็นโหมดที่สองหรือไม่ก็โหมดที่สามแหละแต่ผมจะเรียกเป็นโหมดที่สามนะครับ เพราะว่า มันเรียงกันแน่เป็นตัว V <laughs> คือในโหมดที่สามนี้จะเป็นโหมดนี้เนาะซึ่งให้เรานั้นกดเข้าไปนะฮะ แล้วมันจะมีให้เลือกว่าเราจะเล่นฮาโลวีน เอ้ยไม่ใช่ดิพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมาในหน้าฮาโลวีนเนาะ มีทางเดียวก็คือให้เรานั้นสามารถกดจอยเพื่อนนะ เราสามารถเล่นกับคนที่เราไม่รู้จักได้นะฮะ ซึ่งเป็นคนสัญชาติเดียวกันด้วยนะ ก็เพราะว่าแบบจะได้ friend ง่ายไง เออ คือถ้าเกิด เราจะสร้างจะเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะยากนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าภารกิจแรกให้เรานั้นน่ะ ตามหาเทียนไม่ใช่ดิตามหาเอ่อกุญแจหรือว่าเปิดประตูอะไรนี่แหละให้ครบสามอย่างเนาะ พอด่านที่สองเราจะไปในหน้าโรงแรมนะ ให้เรานั้น อ่า จุดเทียนเนาะก็คือให้เรานั้นดับเทียนเนาะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะรอเพื่อนๆเขาช่วยกันทำแล้วกันเนาะ อืม คือ มันต้องช่วยกันนะครับ ซึ่งผมจะอยู่ในนี้เห็นเพื่อนเขาบอกเนี่ยเห็นไหม ให้เราอยู่ในนั้นนะส่วนหน้าตาผีก็จะเป็นแบบตะกี้นี่แหละที่คานหน้าตาจะดูเละๆโล้นหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมนั้น อ่าทำภารกิจสำเร็จแล้วกันนะนี่ไงเพื่อน อืม โอเคกด burn เลยนะครับ นี่เนาะหลังจากที่เพื่อนนั้นช่วยเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ teleport ไป chapter ที่สองเนาะซึ่งเป็นผีโรงแรมนะครับ เขาบอกว่าให้เรานั้นน่ะ อ่า ดุดจุดเขาเรียกว่าอะไรดับไฟเนาะ ให้ครบ เนาะแล้วก็จะทำภารกิจ candy สำเร็จนะครับ ก็คือเราต้องดับไฟไหนถูกเวลาด้วยนะ ก็คือแบบ ดับไฟให้มันตรงกับเวลาที่มันต้องทำนะ อยู่ข้างล่าง ซึ่งผมจะต้องฟังหัวหน้านะฮะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ ผมก็เป็น player คนแรกนะมาทำอีเวนต์เฉยๆ แล้วเราจะตัดตอนที่เรานั้นสามารถจุดไฟได้เลยนะครับ คือเขาบอกให้ผมนั้นอยู่ข้างล่างกับเขาเนาะเดี๋ยวพวกเขาจะไปเป็นคนดับไฟนะครับ นี่เนาะเป็นภารกิจซึ่งผมก็งงนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรเนาะก็ให้ผมนั้นอยู่ตรงนี้เนาะก็คืออยู่ด้านล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างนะ ผมจะไม่ออกไปทำอะไรนะฮะ ช่วยดับไฟหน่อยได้ปะเนี่ย แต่ผมจะตัดตอนที่ผมนั้นดับไฟให้ครบเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นการที่แบบเสียเวลาเกินไปเนาะอืม ก่อนที่เรานั้นจะตัดเนาะคือผมจะขออธิบายเลยนะครับว่าถ้าเกิดโคมไฟไหนเรากดเสร็จแล้วนะฮะมันจะมีเลขขึ้นอย่างนี้เลยเนาะซึ่งตอนนี้ก็โคตรเยอะเลยแหละขึ้นแม่งเร็วนึกว่าเห็บหมา โอเคเราตัดเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวพูดมากไม่ดี เอิมหน้าคือ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะก็คือเราต้องดับเทียนให้ทันนะก่อนที่มันจะหมดเวลาเนาะ ก็ตอนนี้เหลืออีกเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็ทำภารกิจ อ่า มันต้องหมดสามครั้งเลยเหรอ มันต้องหมดสี่ครั้งเลยนะครับ ก็คือเราต้องปล่อยให้มันแบบอยู่ยาวๆสี่ครั้งเลยนะฮะ มันโคตรลำบากจริง โอเคนะครับพอภารกิจเราสำเร็จรุ่ร่วงแล้วเนาะคือคนที่ทำพลาดนะก็จะถูกเตะไปนั่นเอง ฮาโลวีน คาเรสสามเนาะก็ คือให้เรานั้นหนีตัวฝักทองเนาะมั้งนะ เนี่ยเขาบอกว่า light up the pumpkin or your virus light เราต้องจุดไฟเนาะ จุดไฟตัว pumpkin The Cabochard ชื่อเชี่ยอะไรไม่รู้ คือให้เรานั้นจุดเทียนนะครับซึ่งก็ต้องฟังตามแผนหัวหน้าด้วยเนาะ งั้นผมจะตัดตอนชนะเลยแล้วกันเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่เนาะก็ลักษณะ pumpkin ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะซึ่งเราก็ต้องแข่ง เอฟ พี เอส กับ <laughs> ตัวฟักทองชื่อเหี้ยอะไร F ใน F N F ว่ากูลืมละ โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะเอ้ยมันจะตามผมแน่นอนเลย หัวแดงๆหัวแดงๆ จงจำไว้สาวหัวแดงๆนั้นคือตัวมัน ตัดโอเคนะฮะตามที่เจ๊เขาบอกเขาเจ๊เขาบอกว่าจุดให้ติดตลอดเวลาก็คือหมดเวลางี้มันต้องจุดหลายๆรอบให้ติดเวลานะเราถึงจะชนะเนาะโอเค เราจะทำภารกิจตามนั้นกัน อ่าเกือบไม่รอด เกือบไม่รอด เอายังไงต่ออ๋อให้เราไปคุยกับไอ้หมอนั่นเหรอ อ่านี่ให้เราไปคุยกับมันนะ I am คาบูชา นี่นะเราได้ jack-o'-lantern นะเป็นฮาโลวีนนะซึ่งเป็นอะไรที่โคตรยากมากโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยแล้วก็อย่าลืม ส่ง fan art ที่ Discord ใต้คลิปด้วยสำหรับวันนี้เราไปเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับบุย มี end credit ด้วยเนี่ยตัวอะไรวะ